Rare Earth หรือว่าแร่หายากไม่ใช่สินแร่ธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นหัวใจของเทคโนโลยีการผลิตอาวุธขั้นสูง ทั้งเครื่องบินรบและการทำพลังงานสะอาด รวมไปถึงเศรษฐกิจอนาคตค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะจีนเนี่ยควบคุมสายการผลิต Rare Earth เกือบทั้งหมดของโลก ในห้วงเวลาของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ ระหว่างสหรัฐและจีนที่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลของสหรัฐที่ต้องการจะลดการพึ่งพา Rare Earth จากจีนค่ะ ทีมความมั่นคงของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ก็เลยหันไปเจอเมียนมา ประเทศที่ถูกมองว่าเป็นขุมทรัพย์ใต้ปีกสงคราม เมียนมาเนี่ยมี Rare Earth เยอะมากมหาศาลนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ในรัฐคะฉิ่น ซึ่งถูกควบคุมโดยกองกำลัง KIA แต่ว่าการจะเข้าถึงทรัพยากรเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าตอนนี้ข้อเสนอที่ทีมทรัมป์กำลังพิจารณาอยู่มีหลายข้อ รวมไปถึงข้อเสนอของการที่อาจจะมีความเป็นไปได้ ในการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัฐบาลทหารเมียนมา และเปิดทางเจรจา หรือแม้แต่การจะไปคุยกับกองกำลัง KIA แล้วถ้าเกิดว่าสหรัฐเดินหน้าแผนนี้จริงเพื่อ Rare Earth ในเมียนมา จะคุ้มที่จะเสี่ยงหรือไม่ ติดตาม NEWS DIGEST วันนี้กันค่ะ Rare Earth หรือว่าแร่หายากค่ะ คือกลุ่มโลหะหายาก 17 ชนิด ที่ถูกนำไปใช้ในเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะ ตั้งแต่แม่เหล็กถาวรในมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้า ระบบนำวิถีขีปนาวุธ ไปจนถึงชิ้นส่วนในเครื่องบินรบ เช่น F-35 โดยเฉพาะ Heavy Rare Earth ค่ะ หรือว่าแร่หายากหนัก มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อระบบอาวุธความเร็วสูง แล้วก็ยังหายากกว่าชนิดอื่นอีกหลายเท่า แม้ว่าสหรัฐเนี่ยจะมีการผลิตแร่หายากหรือว่า Rare Earth ในประเทศบ้าง แต่ก็แทบไม่มีการผลิตในกลุ่ม Rare Earth ที่เป็นแบบ Heavy เลย ก็เลยทำให้ต้องพึ่งพาการนำเข้าเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะจากจีน ซึ่งควบคุมสัดส่วนการแปรรูปและผลิตได้สูงถึงเกือบ 90% ของโลก ตามรายงานของ International Energy Agency ค่ะ นั่นจึงกลายเป็นกับดักทางยุทธศาสตร์นะคะ ที่สหรัฐต้องการหลุดพ้น เพื่อไม่ให้ระบบกลาโหม แล้วก็เศรษฐกิจเทคโนโลยีต้องตกอยู่ใต้อิทธิพลของจีนนั่นเอง ทีมงานด้านความมั่นคงของทรัมป์ค่ะ ก็เลยเริ่มสำรวจแหล่งแร่ทางเลือกใหม่ และหนึ่งในนั้นก็คือเมียนมาค่ะ ประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมือง สงครามกลางเมืองที่ฝังรากลึก อาจจะดูห่างไกลจากเวทีเทคโนโลยีโลกนะคะ แต่ว่าในสายตานักยุทธศาสตร์สหรัฐ เมียนมาเนี่ยกลับเป็นขุมทรัพย์ที่ยังไม่ถูกแตะต้อง โดยเฉพาะในรัฐคะฉิ่น ซึ่งมีแหล่ง Rare Earth เยอะมาก แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วย และถูกควบคุมโดยกองกำลังชาติพันธุ์ KIA ค่ะ ข้อมูลจากวงใน4รายที่เกี่ยวข้องกับการหารือโดยตรงนะคะเปิดเผยว่าทีมทรัมป์เนี่ยได้รับฟังข้อเสนอที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างบางฝ่ายเนี่ยเสนอให้ไปเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาโดยตรงเลยเพื่อแลกกับข้อตกลงสันติภาพกับกองกำลัง KIA ในขณะที่อีกฝ่ายก็เสนอบอกว่าให้สหรัฐเนี่ยไปทำข้อตกลงโดยตรงกับกองกำลัง KIA โดยไม่ต้องยอมรับรัฐบาลทหารเพื่อจะเลี่ยงการให้ความชอบธรรมกับระบอบเผด็จการ แนวคิดเหล่านี้เนี่ยนะคะถูกเสนอโดยอดีตที่ปรึกษาขององซานซูจีค่ะแล้วก็นักล็อบบี้ภาคธุรกิจในเมียนมาแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญภายนอกผ่านช่องทางไม่เป็นทางการก็ส่งข้อเสนอเหล่านี้ไปให้กับทีมความมั่นคงของทรัมป์นะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีข้อสรุปหรือว่าแผนปฏิบัติที่ชัดเจนแต่ว่านี่ก็คือสัญญาณชัดเลยค่ะว่าสหรัฐเนี่ยกำลังพิจารณาเปลี่ยนแนวนโยบายต่อเมียนมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะเมื่ออาจจะมีการพิจารณาว่าอาจจะเสนอให้ลดภาษี 40% ที่ทรัมป์ขู่จะเก็บกับเมียนมาผ่อนคลายคว่ำบาตรต่อรัฐบาลทหารและพันธมิตรหรือส่งออกแร่หายากหรือว่า Rare Earth จากเมียนมาเนี่ยไปแปรรูปในอินเดียหรือแม้แต่แต่งตั้งทูตพิเศษเพื่อดูแลกระบวนการทั้งหมด ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนนะคะว่า Rare Earth เนี่ยไม่ใช่แค่ทรัพยากรธรรมดาค่ะแต่ว่ามันคือสิ่งที่กำลังเขียนบทใหม่ให้กับภูมิรัฐศาสตร์ของโลกในศตวรรษที่ 21แต่ว่าเหล่านักวิชาการด้านนโยบายต่างประเทศ think tank ต่างๆเนี่ยก็ออกมาเตือนนะคะว่าแผนการของสหรัฐแบบนี้เนี่ยที่จะเข้าถึง Rare Earth ในเมียนมาเนี่ยโดยเฉพาะผ่านรัฐบาลทหารหรือว่าอาจจะไปผ่านกองกำลัง KIA เต็มไปด้วยกับดักเชิงยุทธศาสตร์กฎหมายและภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ No deal with the devil ค่ะ CSIS หรือว่า Center for Strategic and International Studies นะคะเตือนแรงเลยบอกว่าอย่าไปผูกอนาคตกับฝ่ายที่แพ้สงคราม คือ CSIS เนี่ยชี้บอกว่าการพยายามทำข้อตกลงกับรัฐบาลทหารเมียนมาเป็นทางเลือกที่ผิดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำด้วยเหตุผล 3 ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือโลจิสติกที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย คือเส้นทางการส่งออก Rare Earth จากรัฐคะฉิ่นเนี่ยมีแต่เส้นทางที่ต้องผ่านจีนเท่านั้น เส้นทางอื่นก็เต็มไปด้วยเขตสงครามหรือว่าพื้นที่ควบคุมโดยกลุ่มติดอาวุธฝ่ายต่อต้านรัฐบาล จึงไม่มีเส้นทางไปทะเลที่ควบคุมโดยรัฐบาลทหารเลย ส่วนข้อที่2ก็คือการไปเดิมพันกับฝ่ายแพ้ในสงครามกลางเมืองแปลว่าอะไร คือตอนนี้เนี่ยก็มีการทำสงครามกลางเมืองในเมียนมาเนี่ย4ปีกว่าแล้วนะคะ แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลทหารเนี่ยยังไม่ได้ล่มสลาย แต่วันนี้เนี่ยรัฐบาลทหารเนี่ยก็ควบคุมพื้นที่ในเมียนมาได้เพียง 14% เท่านั้น แล้วก็กำลังถอยร่นจากแนวรบอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐจะเลือกลงทุนกับฝ่ายรัฐบาลทหาร เท่ากับไปทำซ้ำความผิดพลาดแบบที่รัสเซียไปหนุนระบอบอาซาดในซีเรียจนระบอบอาซาดล่มสลายนั่นเองส่วนข้อที่3ค่ะก็คือการไปผูกพันกับระบบที่รับใช้จีน หมายความว่ารัฐบาลทหารเมียนมานะคะกลายเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของทั้งจีนแล้วก็รัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการทูตแล้วก็การส่งเสริมอำนาจ ถ้าสหรัฐคิดว่าจะสามารถต่อรอง เพื่อจะเอา Rare Earth จากมือระบบที่จีนหนุนหลัง มันก็คือความหวังที่ไร้เหตุผลค่ะ ส่วน Think Tank อีกที่อย่าง Stimson Center นะคะวิเคราะห์บอกว่า ต่อให้สหรัฐเลือกเจรจากับกองกำลัง KIA โดยตรง ก็ใช่ว่าจะได้ Rare Earth มาใช้ได้จริง เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีระบบแปรรูปแร่ในประเทศค่ะ คือหมายความว่าสิ่งที่ขุดได้จากรัฐคะฉิ่นเนี่ย มันมาเป็น Rare Earth ก็จริงนะคะ แต่มันคือวัตถุดิบขั้นต้น หรือว่ากึ่งสำเร็จที่ยังใช้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องส่งไปจีนเพื่อไปแยกความบริสุทธิ์อีก แล้วที่สำคัญกองกำลัง KIA เนี่ยตอนนี้ก็พึ่งพาจีนเกือบจะทั้งหมดเลย ซึ่งแม้ว่าจริงๆ KIA เนี่ยจะต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ แต่ว่า KIA ก็มีความสัมพันธ์กับจีนที่ค่อนข้างจะแน่นแฟ้น เพราะว่าจีนก็คือทางออกหลักค่ะสำหรับสินค้าอาหารเชื้อเพลิงของพวกเขา แล้วก็ยังมีสายสัมพันธ์ทางชาติพันธุ์ก็คือติดกับมณฑลยูนนานของจีนด้วย สรุปก็คือแค่ควบคุมพื้นที่ไม่ได้แปลว่าจะมีอำนาจต่อรองด้านการค้า เพราะว่าจีนเนี่ยยังเป็นตัวแปรควบคุมทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมค่ะ ขณะที่ในมิติของกฎหมายค่ะ ทั้งมาตรฐาน OECD กฎหมายของสหภาพยุโรป และกฎหมายของสหรัฐนะคะ ก็ล้วนแต่ห้ามบริษัทเนี่ยทำธุรกรรมใด ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มติดอาวุธ คือกองกำลัง KIA ของรัฐคะฉิ่นเนี่ยเข้าข่ายกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ได้รับการรับรองจากรัฐนะคะ การจ่ายค่าธรรมเนียม royalty หรือว่าข้อตกลงใด ๆ อาจจะเข้าข่ายการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผิดกฎหมายของสหรัฐค่ะ ขณะที่รัฐบาลทหารเมียนมาก็อยู่ภายใต้การคว่ำบาตรเต็มรูปแบบค่ะ ภายใต้คำสั่ง Executive Order 14014 คือแปลว่าตอนนี้ถ้าทีมความมั่นคงของทรัมป์จะเจรจาไม่ว่าจะกับคะฉิ่น หรือว่ากับทั้งรัฐบาลทหารเมียนมาก็ผิดทั้งคู่นะคะ ส่วนบริษัทที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็อาจจะถูกยึดสินค้าที่ท่าเรือ ถูกแบ็คลิสต์จากนักลงทุน หรือว่าถูกถอนเงินจากสถาบันการเงินสากล นอกจากนี้ก็ยังต้องเผชิญเสียงค้านจากภาคประชาสังคม และความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าการทำเหมืองแร่ในรัฐคะฉิ่นเนี่ยสร้างผลกระทบรุนแรงกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้องไปตัดไม้ทำลายป่า มีสารเคมีไปปนเปื้อนน้ำแล้วก็ต้องไล่รื้อพื้นที่ชุมชน ภาคประชาสังคมในภูมิภาคและสื่อสิ่งแวดล้อมสากลตอนนี้ก็เริ่มจับตาการมีส่วนร่วมของสหรัฐ ถ้าเข้าไปสนับสนุนดีลในพื้นที่ KIA หรือว่าพื้นที่ความขัดแย้งค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การเคลื่อนไหวต่อต้านแบบนี้ก็อาจจะนำไปสู่การแบนสินค้าทั้งกลุ่ม การฟ้องร้องตามกฎหมาย supply chain และการถอนตัวของกองทุน ESG กับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เพราะฉะนั้น Think Tank ทั้งสองไม่ว่าจะเป็น CSIS แล้วก็ Stimson เนี่ยเห็นตรงกันนะคะ แล้วก็เตือนตรงกันด้วยว่าการเข้าถึง Rare Earth ในเมียนมาไม่เพียงแต่เสี่ยง แต่มันยังไม่ work ในทางปฏิบัติด้วย ไม่ว่าจะเจรจากับรัฐบาลทหาร หรือว่าจะกองกำลัง KIA สหรัฐก็จะต้องเผชิญกับกับดักเมียนมาทั้ง 3 ชั้น นั่นก็คือระบบโลจิสติกที่เป็นไปไม่ได้ กฎหมายที่ล้อมเอาไว้ และวิกฤตสงครามกลางเมืองของเมียนมาที่ฝังรากลึกค่ะ